สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ อยู่ผมเพรสจาก Channel PLAIN PLAY ตอนนี้ก็อยู่กับเกมที่มีชื่อว่า Don't Stay Awake ห้ามตื่น เป็นเกมสยองขวัญอินดี้สั้นๆนะครับที่จะบอกเล่าเรื่องราวของเด็กชายคนหนึ่งในคืนวันคริสต์มาสอีฟหรือว่าคืนหนึ่งวันก่อนวันคริสต์มาสหรือว่าวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคมนั่นเอง ส่วนเรื่องราวจะเป็นอย่างไรและรูปแบบ gameplay จะออกมาในลักษณะไหนไปรับชมพร้อมๆกันเลยดีกว่าครับ เอาละครับเราเข้ามาอยู่ในเกมกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับณบ้านแห่งหนึ่งในป่าเลยเหรอ วันที่ ยี่สิบสี่ เดือนธันวาคมนะครับคริสต์มาสอีฟมีการตกแต่งน่ารักด้วยนะครับที่หน้าบ้านเอาละฉันว่าน่าจะตอนนี้แล้วแหละ เอ่อ เหมือนว่าเราจะอยู่บนเตียงนะครับซึ่งน่าจะโอ้โหมันกลางป่าเลยเหรอบ้านหลังนี้มันมาอยู่ในกลางป่ากันแบบนี้ครับเนี่ยกดตัว E นะครับเพื่อที่จะลุกขึ้นมา เราลุกขึ้น ตื่นขึ้นมาจากการหลับไหลนะฮะเรามาโผล่อยู่ในห้องซึ่งน่าจะเป็นห้องนอนแน่นอนแต่ว่า เฮ้ยทำไมมัน มันไม่มีเพื่อนบ้านเลยเหรอบ้านหลังนี้ฮะแล้วทำไมเรามาอยู่ในบ้านกลางป่ากลางดงแบบนี้เปิดหยิบได้ไหมเนี่ยอะไรเนี่ย อ่าตู้ มัน ไม่มีอะไรที่เราสามารถจับต้องได้เลยนะครับตรงนี้เหมือนจะมีนาฬิกานะครับขณะนี้เวลาประมาณเที่ยงคืนสามสิบเจ็ดนาทีว่ะคุณผู้ชมเอาแล้วไงทำไมมันมืดมันค่ำอุ๊ยเหมือนจะเปิดตู้ได้มีตุ๊กตาอะไรครับเนี่ย หน้าตาเป็นเหมือนตุ๊กตาหมีนะแต่ไม่มีหูหรือว่าจะเป็นโดเรมอนครับเนี่ย <laughs> เออทำไมโดเรมอนไม่มีหูครับ อ่ะหรือดิเหมือนจะเปิดได้ถูกไหมอ่ะ เปิดได้แต่ไม่มีอะไรเลยนะครับมันเป็น ตู้เปล่าๆซึ่งตรงนี้มีรูปดูได้ไหม ดูไม่ได้นะครับกราฟิกเกมนี่ก็คือน่าจะเป็นเกมแบบสมัย พี เอส วัน อะไรทำนองนั้นเลยนะครับเกมยุคโบราณ ฉันน่าจะต้องหาอะไรสักอย่างมาล่อเขาล่อใคร ล่อเขาที่เป็นเขาผู้ชายนะครับแล้วก็เหมือนจะมีเป็น objective นะครับให้เราไปทำก็คือไปเตรียมนมแล้วก็คุกกี้นะครับซึ่งทางซ้ายมา เปิดได้ เหมือนมีตู้แต่เปิดได้นะครับแต่ไม่มีอะไรเลยในตู้ Hello ข้างนอกนี่เหมือนจะส่องได้นะครับแต่ว่าโอ้โหบรรยากาศมัน ทำไมเรามาอยู่ในบ้านเหมือนจะไม่มีเพื่อนบ้านนะเฮ้ย มันจะมีถุงเท้าอ่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวกด E เพื่อซ่อนเหรอเฮ้ยยังไงเนี่ย กด E เพื่อซ่อนแต่ แต่ผมกดแล้วมันมันไม่ซ่อนว่ะคุณผู้ชมยังไงเหมือนเราจะซ่อนอยู่ตรงใต้โต๊ะตรงนี้นะครับเอาแล้วว่ะ มันจะเป็นการไล่กันเกิดขึ้นหรือเปล่าอันนี้ เหมือนจะเป็นพ่อกับแม่น่าจะกำลังนอนหลับอยู่นะครับตอนนี้อ้าว แล้วเราก็ตื่นมานี่น่าจะเป็นเขาเรียกว่าคืนวันก่อนวันคริสต์มาสนะครับ เดี๋ยวนะ ฉันน่าจะต้องไปเอาถ้วยแล้วก็เอาจาน แต่ว่าจานอ่ะมันอยู่ข้างบนนั่นนะสิ แล้วก็แพนขึ้นมาให้เราดูเองนะครับ อยู่ตรงนี้อ่ะนะ งั้นก็แสดงว่านี่ไงคุณผู้ชมเราน่าจะเป็นเด็กที่ค่อนข้างที่จะตัวเล็กมากเลยนะครับ ไม่แน่ใจว่าวัยประมาณไหน ตอนแรกผมก็คิดว่าวัยเด็กก็น่าจะแบบประถมหรือเปล่า ประถมหรือมัธยม ทำนองนี้ไหม <laughs> แบบไหนที่เรียกว่าเด็ก หรือว่านี่จะเป็นวัยอนุบาลเลยไหม เหมือนจะมีทีวี เปิดได้ปะ เปิดไม่ได้ป่ะคุณผู้ชม ตรงนี้มามีประตู เหมือนจะเป็นห้องน้ำเว้ย อ่ะห้องน้ำมา ชักโครก ชักโครกเรา โอ้โห สูงเกินไปปะเนี่ย ส่องดูข้างนอกสิ มีอะไรไหม ไม่มีนะ โอเค ถ้าไม่มีก็ยังไง ก๊อกน้ำใช้ไม่ได้ ตรงนี้มาเหมือนจะมีเป็นฝักบัวนะครับ โอเค เราน่าจะต้องเขาเรียกว่าไปเตรียมนมนะฮะ เอ้ย เหมือนจะมีรีโมทว่ะ เปิดได้ไหมเนี่ย เปิดไม่ได้นะครับ ไม่ทราบว่าเรา เอ้ย ประตูนี้ไปไหนวะเนี่ย ประตูหน้าบ้านปะเนี่ย ยังไง เปิดไม่ได้นะครับ โอเค ตรงนี้มา เอ่อ ไม่สามารถเปิดตู้ได้เลยนะฮะ หรือว่าเราน่าจะต้อง เฮ้ย อันนี้อะไรเนี่ย เหมือนจะเป็นกระปุกอะไรสักอย่างนะครับ สีดำๆน้ำตาลน้ำตาลหน่อย เดี๋ยวนะ ผมหา มัน เฮ้ย เหมือนจะเปิดตู้เย็นได้ว่ะ อันนี้ เหมือนจะมีแฮมเบอร์เกอร์นะครับ มีกล้วย มีเขาเรียกว่าเป็นขนมปัง คือ <laughs> ขนมปังนี่เขาไม่เก็บใส่ห่อใส่ถุงเหรอ เก็บกันแบบนี้เลยนะ อันนี้ดูจากซองแล้วน่าจะเป็นไอศครีมหรือเปล่า แต่ว่าตอนนี้เหมือนผมจะเดินติดอะไรสักอย่างนะครับ เออ เหมือนจะติดอยู่กับตู้เย็น แล้วก็มีกระหล่ำปีอะฮะ มี เฮ้ย อันนี้นมหรือเปล่าเนี่ย ใช่ปะ แต่ว่าเราเนี่ยต้องไปเขาเรียกว่าเอา อ๋อ หยิบไอ้นี่ปะ เนี่ย เก้าอี้ หยิบได้ โอ้โห บอกเลยว่าเอาเก้าอี้นะครับมาวาง อ่ะฮะ แล้วก็จะไต่ถูกไหม ไต่ขึ้นไป เราจะหยิบเอาของที่อยู่ในชั้นด้านบนนะครับ เป็นจานนะครับ แล้วก็แก้ว วางตรงนี้เลยนะครับ มีการมาร์กจุดไว้ให้เราวาง อ่าฮะ เอาละ ตอนนี้เอาเก้าอี้ไปเก็บไว้ที่เดิม เก้าอี้ อ่าฮะ ยังไง เหมือนว่าจะ เหมือนเราแอบทำอะไรสักอย่างหรือเปล่า ผมไม่ทราบนะ เขาแบบ เขาบอกว่าต้องเอาอะไรนะ เอามาล่อเขาอะ เขาที่เป็นผู้ชาย เขาไหนวะ อ่า เดี๋ยวนะ อันนี้คือ อ๋อ ผมว่าน่าจะเป็นคุกกี้หรือเปล่า อ่า เดี๋ยวนะ ต้องเอา เขาเรียกว่า เอานมมาก่อนนะครับ ซึ่งน่าจะเป็นกล่องนี้ถูกไหม ใช่ปะเนี่ย อ้าว เดี๋ยว ยังไงเดี๋ยวต้องเอา เขาเรียกว่าหยิบ หยิบแก้วเหรอ อ้าว เดี๋ยว นม อันนี้ อ้าว ตอนแรกก็หยิบมาแล้วทำไมหยิบไม่ได้ เออ ไม่เข้าใจ <laughs> เทนมนะครับ ใส่แก้ว อ่า เท โอเค เทแบบนี้ คือเราไม่ได้ทำเองนะครับเขาเทให้เราดู อ่า เอามาเก็บไว้ที่เดิม อ้าวเดี๋ยว <laughs> จะเก็บนมมาโถเอ้ยไม่ได้จะปิดประตูปิด อ่ะอย่าเสียงดังดิลูกตอนกลางคืนเนี่ย คุกกี้ใช่ไหมเนี่ย เอาละใช้คุกกี้สี่ชิ้นน่าจะพอนะสี่ชิ้นเหรอ อ่ะหยิบมาหนึ่งอุ้ยเหมือนคุกกี้จะเป็นรูปไอเนี่ยคุณผู้ชมรูปต้นคริสต์มาสนะครับ สอง อ่ะสี่ชิ้นเหรอ เฮ้ยตัวอะไรวะกินคุกกี้กับนม เฮ้ย น่าจะเป็นคนปะ หรือว่า ไม่รู้ว่ะหรือว่าเราจะ summon อะไรสักอย่างหรือเปล่าวะ เฮ้ยเอาแล้วไง สวยแล้วคุณผู้ชมแล้วมันมีให้เราหลบอยู่ใต้โต๊ะเนี่ย อ่ะ วาง เอาละตอนนี้ฉันน่าจะไปซ่อนแล้วก็รอเขาโอ้โหซ่อนอยู่ใต้โต๊ะนะครับ มีถุงเท้าด้วยตอนนี้หรือว่าอะไรยังไงวะมันจะเป็นซานต้าคลอสหรือว่าตัวอะไรกันแน่อ่ะซ่อนไปก่อนนะฮะ เฮ้ย ตัวอะไรวะเมื่อกี้ คุณผู้ชมผมมองไม่ทัน เอ้า เหมือนจะ อะไรแหลมๆโอ้โหหรือเปล่าวะเมื่อกี้เนี่ย สามนาทีหลังจากนั้น ยังไงวะเนี่ย สามนาทีหลังจากนั้นฉันน่าจะต้องไปเข้าห้องน้ำหน่อยโอ้โหเดี๋ยวเราหันเขาเรียกว่าหันในใต้โต๊ะได้ด้วยนะครับเอาแล้วไง อ่าลุกไปเข้าห้องน้ำเหรอแล้วทำไมเพลงมันจู่ๆเพลงก็เปลี่ยนอารมณ์แบบนี้นะครับมา น่าจะต้องไปเข้าห้องน้ำนะครับเฮ้ย เสียงอะไรวะ เสียงอะไรอะเมื่อกี้อีกแอกอีกแอก เฮ้ย อย่านะ ห้องน้ำอะห้องน้ำอยู่ทางนี้ใช่หรือเปล่าผมมาเปิดประตูเล่นอยู่แถวนี้เนี่ย ใช่ปะเนี่ย ใช่นะครับโอเคปิดประตูไปนะครับเดี๋ยวกลิ่นจะออกอ่าเข้าห้องน้ำฉี่ใช่ปะไอ้หนูโอเค ทำธุระส่วนตัวให้เรียบร้อยนะฮะ ทำไมเพลงก็ เพลงนี่ไม่รู้จะให้บรรยากาศยังไงดีนะฮะชักโครกต้องกดไหมเนี่ยกดไหม กดชักโครกสิลูกเอา ยังไง มันทำไมเอากดชักโครกไม่ได้หนูล้างมือด้วยล้างมืออ่าล้างมือนะครับสำหรับเด็กๆน้องๆหนูๆไม่แน่ใจว่าน้องเขาเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงนะครับเออแต่ว่าเข้าห้องน้ำนี่ต้องล้างมือด้วยเพราะว่ามันโอ้ย นั่นมันอะไรวะนะ ไม่รู้แต่ว่า งงอยู่เหมือนกันนะหนูแต่ผมเห็นคนตัวเล็กๆนะครับเมื่อกี้หมวกแหลมๆวิ่งมาทางนี้ว่ะคุณผู้ชม เดี๋ยว อะไรวะ เฮ้ย เหมือนมีเสียงเปิดประตูด้วยหรือว่าประตูห้องน้ำเหรอก็ไม่ดีกว่าผมยังไม่ได้ปิดประตูห้องน้ำ เนี่ย วิ่งมาทางนี้ห้องห้องใครเนี่ยแม่ แม่หนูเจออะไรแปลกๆก็ไม่รู้ พ่อกับแม่เนี่ยยังอยู่ไหมวะเนี่ยฮะอะไรยังไงฮัลโหล มันไปไหนอย่าบอกนะมันเข้าในห้องนี้สวยแล้วคุณผู้ชม ผมว่ามันเข้าไปในห้องนี้มึงไม่อยู่ในนี้ใช่ไหม โอ้ยผมว่าใช่แน่ๆ ไอไอตัวเล็กๆเมื่อกี้เนี่ยหมวกแหลมๆ อย่านะเว้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ฉันน่าจะ ประสาทหลอนคิดไปเอง ฉันน่าจะเหนื่อยนิดหน่อยอะนะไม่หรอกมั้งเนาะเฮ้ย เอ้ย เหมือนจะมีเสียงว่ะคุณผู้ชมแป๊บหนึ่งนะครับ เสียงเหมือนอะไรวะอยู่ทางนู้นอ๋อเสียงทีวีหรือเปล่าวะ มันโอ้โหเวลาก็ยังไม่เดินนะครับตอนนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเล่นมากี่นาทีแล้วแต่เวลายังไม่เดินเลยเฮ้ย มีใครอยู่ในห้องฉันไหม ไอตัวเล็กๆอ่ะฮะ ออกมาด้วยเว้ย เปิดดูเลย มีใครผ่านมาทางนี้ไหมฮะเจ้าหนูไม่มีเหรอโอเคพูดไม่ได้ไม่เป็นไรแต่ถ้าพูดได้ก็ตัวใครตัวมันแล้วกัน อ่ะปิดไปไม่เจอนะครับ มันน่าจะให้เราไปเช็คไอ้นี่ว่ะคุณผู้ชม เช็คเอ่อเขาเรียกว่าอะไรเนี่ยอะไรกด E เพื่อซ่อนนะครับ ทีวีเนี่ย โอ้ยตายแล้ว มันมีใครอยู่หลังโซฟาไหมวะเนี่ย ไม่มีนะโอเคโอเค ได้แต่ว่า แต่ว่าอย่ามา อย่าโอ้โหประตูกูก็ไม่ได้ปิดปิดเลยนะโอเคเราจะยังไงนะปิดถูกไหมอ่ะ เฮ้ยโอเคนั่นมันแปลกมากเลย แปลกจริงเนาะ การที่เราเอาคุกกี้กับนมเนี่ยมาเหมือนเราจะมาเรียกอะไรสักอย่างเออไม่แน่ใจว่าเอามาทำไม อ่าต่อไปเขาให้เราไปซ่อนแล้วก็รอเขารอใครวะ เดี๋ยวนะถ้าเกิดว่ารอใครสักคนแสดงว่าไอ้ตัวเมื่อกี้น่าจะไม่ใช่ตัวที่เรารออยู่หรือเปล่าวะ แล้วเรารอใครวะเนี่ย ฮะ วันที่ยี่สิบสี่หรือว่ารอซานต้าคลอสหรือเปล่าเออถ้ารอซานต้าคลอสนี่ต้องนั่งรออยู่แถวเออเขาเรียกว่าเป็นเตาผิงนะครับก็จะมีปล่องควันขึ้นไปด้านบนแต่บ้านนี้ไม่มีเว้ย ไอเนี้ยก็แขวนไว้แบบนี้หยิบได้ไหมเนี่ย หยิบไม่ได้นะครับโอเค น่าจะต้องซ่อนแล้ว ซ่อนนี่ ยังไงต่อนะ มัน มันโอ้โหไม่มีใครมาชะโงกดูเราเนาะ ถูกไหม เฮ้ย โอ้ย เปิดเองอีกแล้วเหรอ โอ้ยทีวีมันเปิดเองอะคุณผู้ชมฮะ ยังไงวะเนี่ย ฮัลโหล ทีวี ทีวีเอ้ยแต่รอบนี้เหมือนจะเหมือนจะมีสัญญาณว่ะคุณผู้ชมเนี่ยดูสิ มันคืออะไรยังไงวะเนี่ย เดี๋ยวก่อนสินี่มันบ้านฉันนี่เอ้า นั่นมันเขาฉันต้องรีบไปศพไปหลบไปซ่อนโอ้ยพูดผิดพูดถูกไปหมดแล้วไปซ่อนไปซ่อนไปซ่อน เดี๋ยวอะไรเนี่ยเดี๋ยวก่อนนะคุกกี้หายไปไหนเอ้าต้องเอาคุกกี้มาใส่เดี๋ยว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 คุกกี้คุกกี้เหรอเอากี่ชิ้นวะเนี่ยโอ้ยเหมือนมันจะมาพร้อมกับอะไรสักอย่างนะครับคุณผู้ชมมันจะมันพังประตูปะเนี่ยมันพังประตูปะเนี่ยเฮ้ยเสียงเลื่อยเสียงเลื่อยผมวิ่งไม่ได้ผมวิ่งไม่ได้ผมต้องเดินอย่างใจเย็นผมต้องเดินอย่างใจเย็นอ้าอย่าอย่ามึงอย่าเพิ่งพังมึงอย่าเพิ่งพังหยิบมาหลูโอ้ยมึงหยิบทีละสี่ชิ้นไม่ได้เหรอวะฮะมึงมาหยิบอะไรทีละชิ้นกูตายบอกเลยกูตายอย่าเพิ่งเข้ามาเพื่อนหยิบหยิบโอ้ย ตายจริง เฮ้ยแล้วมันถือหัวเราไปเหรอไอ้บ้าเอ้ย ยังไงนะอ่ะ เดี๋ยวก่อนสินี่มันบ้านฉันนี่ อ่ะผมรู้แล้วมันคือซานต้าคลอสนะครับเราจะต้องเขาเรียกว่าเดินมาหยิบคุกกี้ถูกไหมอ่ะเอาเดี๋ยวอะไรยังไงต้องไปดูก่อนเหรอว่ามันไม่มีอ่ะโอเคเราดูแล้วคุกกี้หายนะครับเราจะเดินมาหยิบมามาวางเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นดิใจเย็นใจเย็นเราต้องเขาเรียกว่าเดินแบบการกระจัดนะครับเพื่อที่จะหยิบคุกกี้ให้ได้เร็วที่สุดมึงหยิบมาเลยทีละมึงหยิบมาเป็นกระปุกเลยไม่ได้เหรอวะฮะเทแบบเทลงไปเลยเฮ้ยสวยแล้วคุณผู้ชมผมหยิบมาแล้วกี่ชิ้นวะเนี่ยหยิบมาแล้วกี่ชิ้นสามชิ้นชิ้นชิ้นหนึ่งชิ้นเดียวอีกชิ้นเดียวมานี่ชิ้นเดียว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 เร็ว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 ซ่อนไหนเนี่ยซ่อนไหนซ่อนไหนซ่อนซ่อนโอเคซ่อนได้โอ้โห ซานตาคลอส ซานตาคลอสจริง ซานตาคลอสเข้าประตูหน้าบ้าน มันไม่ได้เอาถุงของขวัญมาเหรอวะเฮ้ย เฮ้ย โอ้โหกินซะเสียงดังเลยนะเพื่อนอร่อยวะเราอะฮะ โอ้โหมุมนี้เนี่ยผมบอกเลยนะ อย่าก้มนะมึงนะ เฮ้ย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  เฮ้ยเหมือนจะมีพลังวิเศษเรียกของขวัญนะครับคุณผู้ชม เขาเอาอะไรทิ้งไว้ให้ฉันนะ ต้องไปดูกล่องของขวัญว่ะ ยังไงวะเนี่ย เฮ้ย มันไปแล้วใช่ไหม มันคงไม่ล่อซื้อเราหรอกใช่ไหมน่าจะต้องออกได้หรือเปล่าจังหวะนี้อ่ะออกสิ เฮลโหล ของขวัญเหรอเอาไว้ใต้ต้นคริสต์มาสด้วยนะฮะหยิบขึ้นมา เอาละน่าจะต้องไปเปิดดูในห้องนอนน่าจะดีกว่าโอ้ตายแล้วแล้วก็คือมันพังประตูเข้ามานะครับแต่ว่าพ่อกับแม่เรานี่ ยังไงนะ พ่อกับแม่หลับอยู่นะครับโอเคน่าจะใส่เอียปลั๊กนอนนะฮะ <laughs> เมื่อกี้ลูกโดนหักคอไปแล้วพ่อกับแม่ไม่รู้เรื่องเลยนะครับมาเปิดของขวัญสิ มันมีคุกกี้เสียงทายอะไรอยู่ในนี้หรือเปล่านะเปิด เอา ของขวัญฉันอยู่ไหนเนี่ยเอา คือ ลูกรักอาหารเช้าอยู่บนโต๊ะนะเอา ยังไง คือ โอ้ย บ้าเอ้ยนั่นมันฝันร้ายหรอกเหรอเนี่ย ก็คือ ก็คือเราฝันนะครับ ถูกไหม แล้วดูเหมือนว่าเราจะฉี่รดที่นอนด้วย โอ้โห ฝันร้ายจริงๆว่ะ โอ้ แล้วเรา เราโดนคุณซานตาคลอสจัดการได้ยังไงในฝัน <laughs> ก็จบไปแล้วแบบนี้เลยนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ Don't Stay Awake ห้ามตื่น ก็ถือว่าเป็นเกมสยองขวัญอินดี้สั้นๆ ที่ทำเรื่องของบรรยากาศได้ออกมาค่อนข้างน่าสนใจนะครับ มีความแปลกในบรรยากาศของเกมทำให้เรารู้สึกว่า เอ้ยไอ้ที่เรากำลังทำอยู่เนี่ยมันคืออะไรกันแน่นะ คือการเอาคุกกี้ไปวางนะครับ เหมือนกับเราจะ summon อะไรสักอย่างนะครับ อัญเชิญอะไรสักอย่าง แต่ก็ท้ายที่สุดก็มารู้ว่า เอ้ยมันคือซานตาคลอสว่ะ <laughs> แต่สุดท้ายก็มาเฉลยนะครับว่าเรื่องราวทั้งหมดเนี่ยมันคือความฝัน ซึ่งก็อาจจะได้แรงบันดาลใจมาจากความฝันของผู้พัฒนาเองหรือเปล่าก็ไม่ทราบนะครับ เพราะว่าในความฝันที่ไม่จะมีอะไรแบบนี้เนี่ยมันมักจะไม่ค่อยมีใครช่วยอะไรเราได้นะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ Don't Stay Awake ห้ามตื่น ขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมด้วยนะครับ ก็หวังว่าจะชอบกันนะสำหรับคลิปนี้ ถ้าชอบก็อย่าลืมนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือว่าจะคอมเมนต์พูดคุยติชมเป็นกำลังใจให้กันก็ได้นะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อน ไว้กลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม Merry Christmas ครับ